ก่อนชมคลิปนะคะ ก็ช่วยรบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะเกาลัดจะมารีวิว figure LoveLive Sunshine เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันว่าเป็นยังไงบ้างจัดไปค่ะ โอเคนี่ก็เป็น LoveLive Sunshine นะคะ ยูวาตานาเบะ นะเดี๋ยวเรามาดูกันแกะออกมาเนี่ยจะมี 3 ชิ้น มีตัวส่วนมือส่วนตัวทั้งตัวแล้วก็ฐานนะ นี่น่ารักมาก ทีนี้เรามาดู figure ใกล้ๆกันนะ โอ้เนี่ย สวยมาก มันก็มีรอยยับผ้าด้วยนะคะ เป็นรอยยับของผ้า น่ารักมากเลย ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิว figure น่ารักน่ารักตัวนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะเกาลัดก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้าอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ ทุกครั้งที่คลิปมาเนี่ยเราก็จะได้ติดตามกันได้นะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ